มิวนิษฐาพาครอบครัวเช็คอินเขาใหญ่ คุณย่าคุณยายก็มาด้วยกัน บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีความน่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของมิวนิษฐาและไฮโซเซนนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง ที่ตอนนี้มีลูกสาวเป็นแก้วตาดวงใจหนึ่งคน ชื่อว่าน้องมารินอยู่ในวัยกำลังน่ารักน่าชังเลยทีเดียว โดยล่าสุดมิวนิษฐาได้เช็คอินเขาใหญ่ ได้ออกมาเผยภาพความน่ารักของครอบครัว พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า พักผ่อนหย่อนใจที่สุด และนอกจากนี้ก็ยังออกมาโพสต์ภาพที่คุณยายและคุณย่ากำลังนั่งอุ้มหลาน ทำเอาหลายคนโฟกัสในความเหมือนของคุณย่าและคุณยาย งานนี้ทำเอาบรรดาพี่ๆแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบไม่ว่าจะเป็นคุณย่าคุณยายหน้าเหมือนกันเลยค่ะ น่ารักน่าเอ็นดู บล็อกคุณพ่อเลยลูกเอ้ยมาริน ส่วนคุณยายและคุณย่าก็เหมือนกันจัง ครอบครัวสุขสันต์ค่ะ แยกไม่ออกระหว่างคุณย่าคุณยายเลยจ้า เป็นต้นค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆนะคะ